การส่งเสริมและพัฒนาองค์กรเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายด้านค่ะ ซึ่งมีทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก แต่ละปัจจัยมีผลต่อความสำเร็จและประสิทธิภาพในการดำเนินงานขององค์กรทั้งสิ้นค่ะ สำหรับการศึกษาในส่วนนี้ เราไปติดตามกันนะคะ ว่าปัจจัยดังกล่าวประกอบด้วยอะไรบ้างค่ะ
1. ปัจจัยด้านการบริหารจัดการ เป็นความสามารถในการบริหารจัดการองค์กร ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเป้าหมาย ทิศทางของกลุ่ม มีแผนงานโครงการ มีโครงสร้างบทบาทหน้าที่ มีการขับเคลื่อนได้จริง มีการประสานงานหรือการสื่อสารภายในกลุ่ม และมีการควบคุมประเมินผลการดำเนินงานของกลุ่มอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนสมาชิกมีส่วนร่วม 2. ปัจจัยด้านการบริหารทุนและทรัพยากร เป็นความสามารถในการจัดหา สำรอง จัดสรรทุนและทรัพยากรได้เพียงพอกับแผนงานโครงการหรือกิจกรรมขององค์กร รวมทั้งมีกลไกในการควบคุมให้เกิดประสิทธิภาพและความโปร่งใส 3. ปัจจัยด้านการจัดการผลประโยชน์ของสมาชิก เป็นความสามารถในการจัดสรรและกระจายผลประโยชน์แก่สมาชิกได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม โดยผลประโยชน์ดังกล่าวหมายถึงความรู้ความสามารถที่นำไปประยุกต์ใช้ได้กับกิจกรรม และผลประโยชน์ที่เป็นเงินและทรัพย์สินจากการทำกิจกรรมร่วมกัน 4. ปัจจัยด้านการพัฒนาความรู้ความสามารถของสมาชิกและองค์กรเกษตรกร เป็นความสามารถในการพัฒนาความรู้ความสามารถของสมาชิก โดยการสร้างองค์ความรู้ขององค์กรเกษตรกร จากการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญากับเทคโนโลยีใหม่ และมีความสามารถในการประสานเชื่อมโยงกับกลุ่มองค์กร และเครือข่ายอื่นๆ 5. ปัจจัยด้านการให้ความสำคัญกับชุมชน เป็นความสามารถในการดำเนินโครงการหรือกิจกรรม ที่ให้ความสำคัญการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมของชุมชน รวมถึงการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ และจัดสวัสดิการแก่ครอบครัวสมาชิกและชุมชน 6. ด้านการจัดการสินค้าหรือบริการ ความสามารถในการจัดการกระบวนการพัฒนาคุณภาพสินค้า และบริการที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตร และการสร้างระบบการผลิตที่หลากหลาย สอดคล้องกับวิถีชีวิต วัฒนธรรม และระบบนิเวศ เพื่อสร้างอำนาจต่อรองในระบบตลาด ปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อการส่งเสริมและพัฒนาองค์กรเกษตรกรประกอบด้วย 1. ปัจจัยด้านนโยบายรัฐบาล นโยบายด้านการเกษตรของรัฐบาล มีผลโดยตรงต่อการสนับสนุนและพัฒนาองค์กรเกษตรกร เป็นนกลไกร่วมกันในการกำหนดนโยบายและโครงการต่างๆ ที่ออกโดยหน่วยงานรัฐ เพื่อส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมทางการเกษตรขององค์กรเกษตรกร เช่น นโยบายการให้สินเชื่อ นโยบายที่ส่งเสริมการเกษตรยั่งยืน การพัฒนาพื้นที่การเกษตร การสนับสนุนด้านตลาดและการค้า ตลอดจนการสนับสนุนให้องค์กรเกษตรกร มีกลไกในการต่อรองราคาที่เป็นธรรมกับตลาด 2. ปัจจัยด้านบทบาทของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร การให้คำแนะนำของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ด้านองค์ความรู้ในกระบวนการกลุ่ม การสนับสนุนปัจจัยและการบริหารจัดการกลุ่ม การบริหารจัดการกองทุนในการรวมกลุ่ม โดยมีหลักสำคัญคือ เกษตรกรเป็นศูนย์กลางการพัฒนา พื้นที่เป็นเป้าหมายการปฏิบัติงาน และมีเป้าหมายเพื่อสร้างหรือผลักดันองค์กรเกษตรกร ให้สามารถพัฒนาเป็น Smart Group ให้มีความสามารถในการบริหารจัดการผลผลิต การตลาดสินค้าเกษตร และการบริหารจัดการองค์กรเกษตรกร 3. ปัจจัยด้านการมีส่วนร่วมของหน่วยงานภาคี การดำเนินกิจกรรมต่างๆของกลุ่ม โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานอื่นๆ มีการเชื่อมโยงเครือข่ายกับกลุ่มสถาบันต่างๆ ทั้งด้านการผลิต การตลาด และด้านความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพ และสนับสนุนจากหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง 4. แหล่งเงินทุนและสินเชื่อ การเข้าถึงแหล่งเงินทุนมีผลต่อการลงทุนและพัฒนาองค์กรเกษตรกร โดยอาจอยู่ในรูปเงินทุนสมทบ หรือการกู้ยืมในลักษณะทุนหมุนเวียน หรือทุนให้เปล่า และอื่นๆ ขึ้นกับวัตถุประสงค์ กฎ ระเบียบ เงื่อนไขของแต่ละกองทุน หรือแหล่งทุนนั้นๆ หรือการสนับสนุนให้องค์การเกษตรกรเข้าถึงสินเชื่อที่สะดวกและเหมาะสม
จากในเนื้อหานี้เราจะพบว่าการศึกษาปัจจัยต่างๆอย่างรอบด้านจะยิ่งทำให้การส่งเสริมและพัฒนาองค์กรเกษตรกรประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ขณะเดียวกันเมื่อกระบวนการส่งเสริมและพัฒนาเริ่มขึ้น การประเมินองค์กรเกษตรกรก็ถือเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญ ที่จะทำให้เรารู้ถึงประสิทธิภาพและประสิทธิผลของระบบงานต่างๆที่องค์กรเกษตรกรได้ดำเนินงาน ดังนั้นการประเมินองค์กรเกษตรกรมีแนวคิดและตัวชี้วัดอย่างไรบ้าง ทุกท่านสามารถศึกษาเรียนรู้ได้จากตอนต่อไปได้เลยค่ะ